สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสแล้วนะคะ เรือเรามาจอดที่ ใกล้ๆกับเมืองคานคือจริงๆแล้วอยู่เมืองคานแล้วแหละ แต่ว่าเราจอดที่กลางทะเล เนื่องจากว่าเมืองคานเนี่ยไม่มีท่าเรือที่เป็นท่าที่ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์นะคะ หรือว่าท่าพิเศษที่สำหรับเรือสำราญเรือใหญ่ๆ พวกนี้ค่ะเข้าไปจอดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทอดสมอแล้วก็จอดอยู่กลางทะเล โดยที่เดี๋ยวจะมีเรือเล็กเนี่ยรับเราจาก เรือใหญ่เนี่ยไปส่งที่ ท่าริมทะเลอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเมืองคานกันนะคะ เราดูซิว่าเมืองคานมีอะไรบ้าง นอกจากที่เราได้เคยได้ยินกันพวก หนังเมืองคานที่เขามากันนะคะ เวลามีจัดงานแสดงพวกภาพยนตร์ เดี๋ยวเราไปรับตั๋วเรือที่เราจะไปขึ้นเรือกันนะคะ ที่เราเห็นฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือเมืองคานประเทศฝรั่งเศสแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือ อย่างที่บอกว่าเรือเราเนี่ยเข้าไปจอดที่ท่าเมืองคานไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มี ท่าเรือสำหรับ เรือสำราญหรือว่าเรือใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเรือเล็กมารับเราจากเรือนี้ เรือที่เรานั่งเนี่ยก็จะเป็นไอ้เรือสีส้มๆ สีส้มๆเล็กๆนั่นนะคะ นี่นะคะคือเรือที่เดี๋ยวเราจะต้องนั่งไป ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองคานท่าเรือเมืองคานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Tourist Information ไปเอาแผนที่กัน เราได้แผนที่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอเดินพรมแดงนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวในเมืองกันเนาะ เห็นเรือเราไหมอยู่ด้านหลังนู้นไกลๆนู่นนะคะ จอดอยู่ตรงนู้น นี่คือชายทะเลฝั่งเมืองคานประเทศฝรั่งเศส เมืองคานค่อนข้างใหญ่นะคะ สุดชายฝั่งนู้นเลยก็ยังเป็นคานอยู่ ริมทะเลก็สามารถเล่นน้ำได้นะคะ มีหาดทราย เรากำลังเดินไปในเมืองกันเนาะ จากท่าเรือเดินไปทางขวามือ เดี๋ยวเราจะไปในเมือง ผ่านตรงท่าจอดเรือยอชต์ไปก่อนนะคะ จากท่าที่เขามาจอดให้เราลงนะคะ นี่คือโรงแรมเรดิสัน โรงแรมเรดิสันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ท่าจอดเรือยอชต์เลยนะคะ จากเมืองคานเราสามารถไป ซื้อทัวร์ไปที่เมืองมอนติคาร์โลได้หรือไปที่ โมนาโกก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่เราไม่ไปเราจะเดินเล่นอยู่ที่เมืองคานนี้แหละ ตอนนี้ 10 โมงเช้าแล้วนะคะ วันนี้เรามีเวลาเดินที่นี่ทั้งวัน เพราะว่าเรือจะออกจากที่ท่าเรือเนี่ยประมาณ ทุ่มหนึ่ง แต่ว่าเราจะต้องไปที่เรือลำเล็กเพื่อที่จะไปขึ้นเรือลำใหญ่เนี่ย เรือเที่ยวสุดท้ายจะหมด 6 โมงครึ่ง เราต้องรีบไปนะคะ เรามีเวลา 7-8 ชั่วโมงที่จะเที่ยวเมืองคานทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในถนนช้อปปิ้ง Wie heißt die Straße?
Oh, weiß ich doch nicht.
เราพยายามจะหาชื่อถนนแต่เรายังหาไม่เจอ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน นี่นะคะ อ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสอ่านไม่ออกเหมือนกัน แล้วเราก็เดินไปด้านหน้า แล้วเราก็เดินเลี้ยวซ้าย ออกมา ด้านนอก ตอนนี้ก็จะมาเจอถนนใหญ่ Palace des Festival นี้ก็คือ ที่เขามางานแสดงหนังเมืองคานกันนะคะ อยู่ริมทะเล เดินลงไป ตามทางนี้ เดินลงมาจากถนนใหญ่เมื่อกี้นี้ ถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆ ที่เห็นด้านหน้าเรานะคะ พอสุดถนนนั่นก็คือ Palace des Festival แล้วค่ะ เราเริ่มกันที่ถนนนี้นะคะ ถนนนี้เป็นถนนที่มีร้านค้าที่ ช้อปปิ้ง แล้วก็บนถนนนี้ก็จะมีกาลาลีลาฟาแยตด้วยนะคะ ห้างดังของฝรั่งเศส ร้านขายขนมปังนะคะ ที่ ในเมือง คาน ขนมปังฝรั่งเศส ทำน่าทานอ่ะ Sieht gut aus. นี่ร้านขายมาการอง ที่นี่น่าจะเป็นที่งานแสดง ที่เขามีแสดงหนังเมืองคานนะคะ เป็นฮารีนา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็น ร้านค้าพวกแบรนด์เนมทั้งหลายพวก Chanel Prada Dior นะคะ แต่ตอนนี้เสียดายที่ตรงนี้เขาปิดซ่อม ด้านหลังจะเป็นโบสถ์นะคะ ตรงด้านหน้าตรงที่พื้นถนนนะคะ ตรงหน้าโรงนี้เขาก็จะมีเป็นมือ มาปั๊มเอาไว้ของดาราหรือว่าใครที่มีชื่อเสียงทั้งหลายแหล่นะคะ เมืองคานนะคะ ถ้าสมมติว่าเรายืนหันหลังให้กับทะเล ฝั่งซ้ายมือของเราก็จะเป็น เมืองเก่า หรือว่าเรียกว่า Altstadt นะคะ ด้านซ้ายมือก็จะมีพวก ตึกเก่าๆ ปราสาทอยู่ด้านบนหรือโบสถ์อยู่บ้านบนข้างหน้านะคะ แต่ถ้าเราเดินไปทางขวามือ เดินไปอีก ทางด้านขวามือทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็น เมืองใหม่ ก็จะเป็นพวกที่แหล่งช้อปปิ้งนะคะ วันนี้เราเดินขึ้นเป็นทางขึ้นเขา เดี๋ยวไปชมวิวด้านบนเขากันนะคะ ตอนนี้เราเดินอยู่ที่ เมืองเก่านะคะ Old Town เพื่อที่เราจะขึ้นไปชม วิวด้านบนนะคะ ของเมืองคาน ชมวิวมุมสูงกัน ทางเดินขึ้นนี่สวยมากนะคะ แต่ว่าต้องใส่รองเท้าสบายๆหน่อยนะ เพราะว่าเดินขึ้นสูงเหมือนกัน
Da sind die Boote hier, die Tenderboote von uns, siehst du?
Ja.
Und die parken da vorne, wo diese blauen Container sind.
Okay, das müssen wir diese rote Boot wieder.
Was?
นั้นเรือที่เรามานะคะ สีแดงๆ ลิบๆนู่น เดี๋ยวเราก็ต้องไปขึ้นเรือตรงนั้นกลับไปที่เรือสำราญเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์นอเทอร์ดัมนะคะ แต่ไม่ใช่นอเทอร์ดัมที่ปารีสนะคะ นี่คือนอเทอร์ดัมที่เมืองคาน ได้เวลากลับท่าเรือ กลับไปที่ท่าเรือกันแล้วนะคะ ตอนนี้จะ5 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปขึ้นเรือแล้วค่ะ เพราะว่าเรือเราจะออกตอน ทุ่มหนึ่งนะคะ เมืองคานเป็นเมืองที่สวยมากนะคะ ถ้ามีเวลาน่าจะมาแวะ จริงๆวันเดียวเนี่ยเที่ยวไม่พอนะคะ เมืองคาน เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าเรามีเวลาเราแวะมาใหม่นะ บ๊ายบาย ที่เห็นมีเต็นท์เยอะๆ นั่นก็คือ ที่เขางานแสดงหนังเมืองคานนะคะ เราอยู่บนเรือลำเล็กนะคะ ที่เป็นเรือชูชีพของ My Ship เขารับส่งเราจากท่าเรือที่เมืองคานแล้วก็ไปขึ้นเรือ My Ship สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เรือเราก็จะไปเทียบท่าที่เมืองมาเซประเทศฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ อย่าลืมติดตามวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ